เรื่อง ต้นส้มกบ โดย จุไรรัตน์ ฤทธาน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ตอนนั้นดิฉันอายุได้ประมาณ 7 ขวบ พ่อกับแม่ของดิฉันได้มาจับจองที่ดินทำกินแปลงใหม่ ซึ่งยังเป็นป่ารกทึบ สมัยนั้นทางเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไม่เข้มงวดนัก เรื่องการตัดไม้ทำลายป่า ก่อนหน้านั้นพ่อมีอาชีพขับรถบรรทุกไม้ซุงให้กับโรงเลื่อยแห่งหนึ่ง เพื่อทำไม้แปรรูป ต่อมาแม่ได้บอกกับพ่อว่า เลิกขับรถเถอะ แล้วไปหาที่ดินทำไร่ทำสวนกันดีกว่า แก่ตัวมาครอบครัวเราจะได้ไม่ลำบาก พ่อก็เห็นดีด้วยกับความคิดและคำพูดของแม่ จึงได้มาบุกเบิกจับจองที่ดินและได้ตั้งชื่อบริเวณนี้ว่าบ้านห้วยน้ำขาว เหตุที่ได้จับจองที่ดินตรงนี้ เพราะว่าพ่อเคยขับรถบรรทุกไม้ซุงมาบริเวณนี้ และมีความรู้สึกว่าน่าอยู่ เพราะอยู่ใกล้กับเส้นทางที่เคยมาบรรทุกไม้ซุงและมีลำห้วยเล็กๆ ซึ่งมีน้ำไหลตลอดทั้งปี พ่อได้ชักชวนเพื่อนๆของพ่ออีก 2-3 คนมาจับจองที่ดินใกล้ๆกันด้วย พ่อกับแม่มีลูกทั้งหมด3คน เป็นผู้ชาย2คนคือพี่หนุ่ยกับพี่โหน่ง ส่วนดิฉันเป็นลูกคนสุดท้อง พี่ของดิฉันเรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมปีที่5กับปีที่4 โดยอาศัยอยู่กับยาย เพราะบ้านของยายอยู่ในชุมชนที่เจริญแล้ว และอยู่ใกล้กับโรงเรียน ที่ดินที่พ่อมาจับจองอยู่ไกลจากบ้านของยายประมาณ 25 กิโลเมตร พ่อต้องขายรถจักรยานยนต์กลางเก่ากลางใหม่ที่พ่อมีอยู่คันหนึ่ง แล้วเปลี่ยนไปซื้อรถม้าแทน เพราะสามารถบรรทุกสัมภาระต่างๆได้มาก พ่อกับแม่เป็นคนขยัน โดยเฉพาะพ่อ ภาพของพ่อยังติดอยู่ในความทรงจำของดิฉันไม่เคยลืมเลือน ตอนนั้นพ่ออายุประมาณ 30 กว่าๆ กำลังวังชาของพ่อยังดี ต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นแล้วต้นเล่าที่พ่อโค่นลงมาเพื่อบุกเบิกที่ดินทำกิน สองมือของพ่อที่กำด้ามขวานดูแข็งแรง แววตาของพ่อมีความมุ่งมั่นอดทน เหงื่อเม็ดโตๆผุดขึ้นจนเต็มใบหน้า เสื้อแขนยาวสีเขียวขี้ม้า เปียกเหงื่อชุ่มทั้งด้านหลังและด้านหน้า ไม้บางต้นใหญ่โตมากๆ ขนาดคนโตๆ3คนโอบ พ่อก็ยังโค่นล้มดังโครมมาแล้ว พ่อบอกว่าจำเป็นต้องโค่น เพราะถ้าไม่โค่นไม้ใหญ่ออก ก็จะปลูกอะไรไม่ได้ เพราะมันร่มครึ้มไปหมด พ่อกับแม่ปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพด ปลูกกล้วย และปลูกกาแฟ ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวเรามีความสุขไปตามอัตภาพ มีข้าวกิน โดยไม่ต้องซื้อ มีผักที่ปลอดสารพิษ และเนื้อสัตว์ที่พ่อล่ามาได้ก็ไม่เคยขาด แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้นตอนช่วงปิดเทอมแม่ไปรับพี่ชายทั้งสองของฉันมาอยู่ด้วย พี่หนุ่ยกับพี่โหน่งช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้างเล่นบ้างยิงนกตกปลาบ้าง ตามประสาความซุกซน ความรู้เท่าไม่ถึงการของพี่หนุ่ยกับพี่โหน่งก็ได้ทำให้เกิดเหตุขึ้นคือลำห้วยที่พ่อได้เว้นต้นไม้ใหญ่ไว้ 2-3 ต้นพ่อบอกว่าเอาไว้เพื่อร่มเงา เพราะจะใช้ลำห้วยแห่งนี้เป็นที่สำหรับอาบน้ำ และหนึ่งในจำนวนต้นไม้ที่พ่อเว้นเอาไว้นั้นมีต้นส้มกบรวมอยู่ด้วยซึ่งพ่อไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นต้นอะไร พี่หนุ่ยกับพี่โหน่งชอบเล่นยิงปืนมากเพราะอยากจะยิงปืนให้เก่งและแม่นยำเหมือนพ่อจึงได้ประดิษฐ์ปืนขึ้นมาเองโดยเอาไม้มาถากทำเป็นด้ามปืนและเอาด้ามร่มมาประกอบเป็นลำกล้อง ใช้ตะกั่วเป็นลูกกระสุนปืนลักษณะคล้ายๆปืนอัดลมในสมัยนี้ พี่หนุ่ยกับพี่โหน่งไปอาบน้ำที่ลำห้วยแห่งนั้นและได้เล่นยิงปืนโดยใช้ต้นส้มกบเป็นเป้าพี่หนุ่ยใช้ถ่านวาดรูปโคนลงบนต้นส้มกบ และเล่นยิงปืนแข่งกันเพื่อทดลองความแม่นยำพี่หนุ่ยกับพี่โหน่งหัวเราะอย่างมีความสุขและสนุกสนานเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อกระสุนไปโดนต้นส้มกบจะมียางไหลออกมาเป็นสีแดงเข้มลักษณะเหมือนกับเลือดสดๆของคนจริงๆ ซึ่งดิฉันยังจำติดตามาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ยิงโดนหัวบ้างแขนบ้างขาบ้างลำตัวบ้างจนรูปที่วาดเอาไว้พรุนไปหมด แล้วพี่หนุ่ยกับพี่โหน่งก็วาดรูปใหม่เพราะลำต้นของมันใหญ่มากวาดจนรอบหมดทุกด้านและเล่นยิงเป้ากันเกือบทุกวัน จนโคนต้นส้มกบพรุนไปหมด ก่อนเปิดเทอมประมาณ1อาทิตย์จู่ๆพี่โหน่งก็มีอาการเจ็บที่หัวเข่าขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งๆที่ไม่ได้หกล้มหรือโดนอะไรเลย หัวเข่าของพี่โหน่งบวมและปวดมาก พ่อกับแม่พาพี่โหน่งไปโรงพยาบาลคุณหมอใช้เครื่องมือเจาะและดูดเอาหนองที่หัวเข่าของพี่โหน่งออกมาเป็นขวดๆแล้วใช้ลูกตุ้มมาถ่วงขาเอาไว้เพื่อไม่ให้ขาคู้และงอพี่โหน่งเจ็บปวดและทรมานมากร้องไห้อยู่เกือบตลอดเวลาพ่อกับแม่ก็พลอยร้องไห้ไปด้วยเพราะสงสารพี่โหน่ง โรงเรียนเปิดเทอมแล้วพี่โหน่งก็ยังไม่หาย คุณหมอยังต้องใช้เครื่องมือดูดเอาหนองจากหัวเข่าของพี่โหน่งทุกวัน พี่หนุ่ยและดิฉันไปโรงเรียนตามปกติ พี่หนุ่ยขึ้นชั้นประถมปีที่6ส่วนดิฉันก็เริ่มเข้าเรียนชั้นประถมปีที่1โดยอาศัยอยู่กับยายที่บ้านของยาย พี่หนุ่ยไปโรงเรียนได้3วันก็มีอาการปวดศีรษะขึ้นมาอย่างรุนแรง ยายให้กินยาแก้ปวดก็ไม่ทุเลา ยายส่งข่าวให้คนไปบอกให้พ่อมารับพี่หนุ่ยไปโรงพยาบาลอีกคน คุณหมอได้ตรวจอาการของพี่หนุ่ยอย่างละเอียด แล้วบอกกับพ่อว่าไม่พบเชื้อมาลาเรีย แต่ที่ตัวของพี่หนุ่ยร้อนมาก แม่ต้องคอยเอาผ้าเช็ดตัวอยู่ตลอดเวลา พี่หนุ่ยไม่รู้สึกตัวเลย พ่อกับแม่เรียกก็ไม่ขานไม่ตอบ สภาพจิตใจของพ่อกับแม่ในตอนนั้นแย่มาก เงินก็ไม่ค่อยมี มีหนำซ้ำลูกยังมาไม่สบาย พร้อมๆกันอีกทั้งสองคน พอดีมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งบอกว่าให้พ่อไปดูดวงชะตาบ้าง เผื่อว่าบางทีครอบครัวของพ่ออาจจะตกอยู่ในเคราะห์ร้าย พ่อจึงกลับมาหาพระที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของยาย หลวงพ่อเจ้าอาวาสรูปนี้ท่านบวชมาหลายพรรษาแล้ว ท่านเก่งในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือนั่งทางในและการดูดวงชะตา พ่อจึงลองให้หลวงพ่อท่านดูเพื่อให้ความสบายใจ จริงๆแล้วพ่อไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่เพื่อความสบายใจของแม่ พ่อก็ลองมาให้หลวงพ่อท่านดูให้ พ่อของดิฉันได้บอกกับหลวงพ่อท่านว่า หลวงพ่อครับ ช่วยดูให้หน่อยสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของกระผม เพราะอยู่ๆลูกชายของกระผมก็เกิดเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งสองคน โดยไม่ทราบสาเหตุมาก่อน หมอหลวงเขาก็บอกว่าไม่พบสาเหตุอะไร หลวงพ่อท่านนั่งสมาธิดูให้สักครู่หนึ่ง ท่านก็ลืมตาขึ้นมาและถอนหายใจเฮือกใหญ่พูดว่า
มีสาเหตุสิ ถ้าไม่มีสาเหตุแล้ว ลูกของโยมจะเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร
มันสาเหตุอะไรหรือครับหลวงพ่อ
ดีนะ ที่มาหาอาตมาทัน ไม่อย่างนั้นลูกของโยมอีกคนหนึ่งก็ไม่รอด
มันหมายความว่าอย่างไรครับหลวงพ่อ
ก็โยมนั่นแหละเลี้ยงลูกไม่ดีปล่อยให้ไปซุกซนไปทำให้เขาเจ็บเขาก็ลงโทษเอานะสิ ผีต้นส้มกบสามแม่ลูกเขาอยู่ของเขาดีๆลูกชายของโยมไปทำเขาเลือดตกยางออกเขาโกรธมาก ตัวลูกสาวทั้งสองนั่นน่ะไม่เท่าไรหรอกแต่นางแม่เขาโกรธมากเขาไม่ยอม เขาจะเอาชีวิตลูกชายทั้งสองของโยมไป อาตมาขอบิณฑบาตไว้ได้แค่คนเดียวเขาไม่ยอมเขาจะเอาไปคนหนึ่ง
พ่อของดิฉันถึงกับตกตะลึง ไม่จริงใช่ไหมครับหลวงพ่อ มันไม่ใช่เรื่องจริง ทำไมไปทำโทษกับเด็กที่ไม่รู้เดียงสา ทำไมไม่ทำผม ผมเลี้ยงลูกไม่ดีเอง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไร ผมไม่รู้มาก่อนว่ามันมีผีสางนางไม้อาศัยอยู่ พ่อพูดออกมาเหมือนกับคนที่เสียสติ
มีสิโยม โยมไม่สังเกตเห็นหรอกหรือว่าต้นไม้นั่น มีอยู่3 ปาง ปางทางทิศตะวันตกที่ใหญ่กว่าปางอื่นนั่นแหละเป็นแม่ เขาเป็นม่ายมาหลายปีแล้วเป็นร้อยร้อยปีแล้วโยม และปางทางทิศตะวันออกอีก2 ปางนั่นคือลูกสาวของเขา ลูกโยมไปทำให้เขาเจ็บเขาแค้นเขาก็ลงโทษเอา
แล้วทำไมไม่เอาชีวิตผมไปแทน อย่าเอาชีวิตของลูกผมไปเลย หลวงพ่อช่วยพูดกับเขาหน่อยเถอะ
อาตมาพูดแล้วเขาไม่ยอมจริงๆแล้วเขาจะเอาชีวิตของโยมไปด้วยนั่นแหละ แต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะโยมเป็นคนดวงแข็ง โยมรีบกลับไปหาลูกของโยมเถอะอาตมาช่วยได้แค่นี้แหละ โยมรีบไปเถอะ
แล้วเขาจะเอาลูกคนไหนของผมไปครับหลวงพ่อ พ่อถามมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมทั้งน้ำตาที่พ่อไม่อาจจะอดทนกลั้นเอาไว้ได้
อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคนไหน จะเป็นคนพี่หรือคนน้องอาตมาก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคืออาตมาขอบิณฑบาตไว้ได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะเขาไม่ยอม
พ่อรีบกลับไปที่โรงพยาบาล พ่อไม่กล้าเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง พ่อกับแม่เฝ้าลูกกันคนละเตียงพ่อเฝ้าพี่หนุ่ยแม่เฝ้าพี่โหน่ง ทั้งสองคนอาการหนักทั้งคู่ พี่หนุ่ยตัวร้อนเป็นไฟฉีดยาอะไรก็ไม่ดีขึ้นไม่รู้สึกตัวไม่รับรู้อะไรเลย ส่วนพี่โหน่งหัวเข่าบวมโตกว่าปกติ 2-3 เท่า ขาถูกลูกตุ้มถ่วงเอาไว้เหยียดออกเจ็บปวดทรมานร้องไห้จนเหนื่อยหลับไป กลางดึกคืนนั้นพี่หนุ่ยมีอาการชักกระตุกตัวเกร็งตาเหลือกเลือดไหลทะลักออกมาทางจมูกทางปาก พ่อตกใจร้องเรียกให้คุณหมอช่วยแต่สายไปเสียแล้ว คุณหมอไม่อาจจะช่วยชีวิตพี่หนุ่ยเอาไว้ได้ พ่อเป็นลมล้มทั้งยืนส่วนแม่ร้องไห้แทบจะไม่มีน้ำตาไหลออกมา พ่อกับแม่พาศพพี่หนุ่ยกลับมาทำบุญที่วัดข้างบ้านยาย ส่วนพี่โหน่งแม่ให้น้าสะใภ้ไปเฝ้าแทนโดยไม่ได้บอกกับพี่โหน่งว่าพี่หนุ่ยเสียชีวิตแล้ว ทุกคนปิดเงียบเพราะกลัวว่าพี่โหน่งจะเสียใจและเป็นอะไรไปอีกคน วันเผาศพพี่หนุ่ยครูใหญ่ได้พานักเรียนมาร่วมพิธีกันทั้งโรงเรียน พ่อเสียใจมากถึงกับจะฆ่าตัวตายโดยวิ่งให้รถชนตาย ครูใหญ่จึงเข้าไปพูดให้สติว่า
ลูกเราไม่ใช่มีคนนี้คนเดียวนะยังเหลืออีกตั้ง2 คนจะทิ้งไปและลูกเมียจะอยู่กันยังไง
สติของพ่อก็กลับคืนมาแต่ก็ยังทำใจไม่ได้โศกเศร้าเสียใจ ส่วนแม่เป็นลมแล้วเป็นลมเล่าอีกหลายตลบญาติญาติต้องช่วยกันชุลมุน หลังจากเสร็จงานจากงานศพพี่หนุ่ย อาการของพี่โหน่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆพ่อกับแม่จึงพาพี่โหน่งมารักษาตัวต่อที่บ้าน โดยให้กินยาต้มจากสมุนไพร ที่หลวงพ่อที่วัดเป็นผู้ต้มให้ แล้วพ่อกับแม่ก็บอกพี่โหน่งว่าพี่หนุ่ยตายแล้ว และเล่าเรื่องราวรวมทั้งสาเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบให้พี่โหน่งฟัง ซึ่งดิฉันก็ได้นั่งฟังอยู่ด้วย พี่โหน่งนั่งฟังเรื่องราวที่แม่เล่าให้ฟังอย่างสงบแต่แววตาของพี่โหน่งมีความเศร้าหมองและมีน้ำตาไหลรินออกมาอย่างไม่ขาดสาย พ่อกับแม่ใช้เวลารักษาพี่โหน่งเกือบปี เพราะพี่โหน่งนอนป่วยอยู่นานจึงทำให้กำลังขาไม่มีพี่โหน่งเกือบจะกลายเป็นเด็กพิการต้องใช้ไม้ค้ำยันแล้วหัดเดินใหม่เหมือนกับเด็กเพิ่งหัดเดิน ต้องค่อยๆเดินเกาะฝาผนังบ้านไปเรื่อยๆพ่อกับแม่ก็คอยให้กำลังใจตลอด
ลูกต้องเดินได้เหมือนเดิม พยายามหน่อยนะลูกนะ
แม่พูดบอกพี่โหน่งทุกวันจนกระทั่งพี่โหน่งเดินได้และหายเป็นปกติดี พ่อกับแม่จึงพาพี่โหน่งไปพบหลวงพ่อที่วัดและยกให้เป็นลูกของหลวงพ่อแล้วจู่ๆพี่โหน่งก็พูดขึ้นว่า
พ่อครับ ผมอยากบวช ผมจะบวชเณร
พ่อกับแม่ตกตะลึงว่าทำไมพี่โหน่งจึงพูดอย่างนั้นหลวงพ่อจึงพูดว่า
ช่างเขาเถอะโยม ถ้าเขาอยากจะบวชก็ให้เขาบวช ถ้าไปขัดเขาเดี๋ยวจะเป็นบาปนะโยมนะ
พ่อกับแม่จึงยอมตามใจพี่โหน่งหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ขึ้นไปทำสวนต่อส่วนดิฉันเข้าเรียนชั้นประถมปีที่2โดยอาศัยอยู่กับยาย พี่เนนบิณฑบาตเดินทุกเช้ายายใส่บาตรให้พี่เนนทุกวันส่วนพ่อกับแม่อาทิตย์2อาทิตย์จะลงมาจากสวนมาหาสักครั้งหนึ่ง พี่เนนบวชอยู่ประมาณ3พรรษาก็เรียนจบนักธรรมโทพี่เนนเริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วรู้สึกสงสารพ่อกับแม่จึงลาสิกขาออกมา ช่วยพ่อกับแม่ทำสวนทำไร่ซึ่งพ่อกับแม่ก็ดีใจมากเหมือนกับว่าได้ลูกชายคนใหม่คนหนึ่ง ต่อมา 2-3 ปีมีผู้คนขึ้นไปจับจองที่ดินทำกินที่บ้านห้วยน้ำขาวมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่ ส่วนต้นส้มกบ3ต้นนั้นก็ยังอยู่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งอีกคือเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ ปัจจุบันนี้พี่ชายของดิฉันได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เพราะเขาประสบผลสำเร็จในด้านการทำสวนยางพาราสวนปาล์มและด้านการค้าขาย ส่วนดิฉันก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีตามอัตภาพแต่พ่อเสียชีวิตไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วด้วยโรคหัวใจขาดเลือด แม่ยังมีชีวิตอยู่และสบายดี กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิ